สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดการประชุมใหญ่โรตารีสากลครั้งที่หนึ่งร้อยสาม วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพค เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีทรงเปิดการประชุมใหญ่โรตารีสากลครั้งที่หนึ่งร้อยสาม ซึ่งจัดขึ้นหมุนเวียนไปในประเทศต่างๆเป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนในนามของรัฐบาลร่วมกับสโมสรโรตารีประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีสมาชิกโรตารีหรือโรทาเรียนเข้าร่วมประชุมกว่า สามหมื่นแปดพัน คน จากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลกเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันนำไปสู่ความร่วมมือระหว่างประเทศในการบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกันเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมความรู้และประสบการณ์ในการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับผู้ด้อยโอกาสทั่วโลก โดยมีกิจกรรมการจัดแสดงโครงการบำเพ็ญประโยชน์ของโรตารี่ทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย คูหาที่มุ่งเน้นในการแก้ไขปัญหาการขจัดโรคโปลิโอโรคมาลาเรียความยากจนหิวโหยการไม่รู้หนังสือปัญหามลพิษและปัญหาขาดแคลนน้ำของโลก